บอกว่าเราขับรถในกรุงเทพนะครับ ยังไม่สู้ได้ในไคโรนะฮะ
وانا هناك بجيب التليفون طالع نازل، لقيت واحد طالع كل تواليت.
นี่ลงอยู่ทางนี้เลย
لقيت واحد تاني قاعد.
ชั่วโมงนึง นั่งนอนหลับไปเลย
เยาวราชอายนะครับ ครับขึ้นมาหน้าสะพานนะครับขนของครับ เอากันอย่างนั้นแหละครับนะฮะด้านหน้านะครับ
كل ده في الحتة اللي
ตามใจฉันนิดหนึ่ง
الناس جاهزة 5 إيه والله العظيم 4.
أنا هنا من يكون بعلمك أنا
3 4 بس اشتروا بلح خلاص.
عمارة وصبر بينزلوا ناس ولو الناس كبير.